ครับ สวัสดีครับ ผู้ที่ติดตามช่องนักล่าเห็ด ซาแนล ทั้งเอฟซีใหม่ เอฟซีเก่า ที่ยังบ่ทันได้กดติดตาม และก็กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักล่าเห็ด ซาแนลด้วยนะครับ มื้อนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ผมก็เลยจะนะครับ มาส่องเห็ด มาดูเห็ดนะครับ มาหาเห็ด ไปรอดูว่าสิหมานบ่ ขอให้มันหมานนะ ขอให้ได้ป่นนะ ขอให้ได้ป่นนะ ครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศ ฝั่งที่ผมถ่ายอยู่นี่นะครับ คือฝั่งทางอำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นะครับ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาของเฮา อ้าว ไปรอลุ้นรอชมว่าเฮาสิหมานบ่นะครับ ขอบคุณครับ มื้อนี้สงสัยจะบ่หมานนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ เอฟซีใหม่ เอฟซีเก่า วันนี้สงสัยจะไม่หมานแล้วนะครับ ไม่มีเห็ดอะไรเลยนะครับ เข้าป่าหาเห็ดเนี่ยนะครับ ป่าเห็ดป่าหอนนะครับ แถวนี้ก็คือเห็ดระโงก เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งสาดนะครับ ออกแถวนี้นะครับ เที่ยวนี้ก็เป็นเที่ยวที่สองแล้ว ที่นักล่าเห็ดมาจอบมาเบิ่งมาหา ซอมเอาคือป่าบอนนี่ครับ แต่ก็ยังบ่ทันเห็นอยู่ เห็ดหยังก็บ่เห็นนะครับ เห็ดเผาะก็ยังบ่ทันเห็นนะครับ เห็ดอะไรก็มองไม่เห็นนะครับ หม่องเก็บเห็ดเผาะเก่ามันก็ไกลก็เลยบ่ได้ไปนะครับ ขี่รถไปหานะครับ เห็ดเผาะ เลยบ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ต่างจังหวัดอื่นเพิ่นมีภูเขานะครับ เขตแถวนี้ยังบ่ทันมีภูเขา เป็นป่าเรียบนะครับ เป็นป่าเรียบนะครับ เคยเก็บเห็ดระโงก เคยเก็บเห็ดผึ้งขาลายก็บ่เห็นนะครับ แล้วก็แถวนี้น้ำก็ท่วมนำนะครับ น้ำท่วม พี่น้องเฮาปี 65 โนรูเห็ด แถวนี้ก็น้ำท่วม เกี่ยวกันอยู่นะครับ เกี่ยวกันอยู่กับน้ำท่วม บ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย บ่เห็นเลย ไม่มีเลย เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ เป่าเลยวันนี้เป่า มา 2 วันก็บ่เห็นพอวัน เป่านะครับ ป่าแถวนี้มีหลักโฉนดนะครับ เห็นบ่หลักโฉนดนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ยังขึ้นบ่ได้ เป็นเขตของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อำเภอกันทรารมย์นะครับ ตามที่ผมได้บอกได้ว่าไว้ เอาครับ กลับแล้วพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเอฟซีใหม่กับเอฟซีเก่า ผู้ติดตามและยังบ่ได้ติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับนักล่าเห็ดแชนแนลด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เสียเวลานะครับ มารับชมครับ และที่สำคัญขอฝากการกดติดตามนี่เด้อพี่น้อง ให้กับช่องนักล่าเห็ดแชนแนลครับ ให้เปรี้ยงๆ ปังๆ ให้เพิ่นนะครับ ในช่วงนี้ผมก็เสนอนำทำคอนเทนต์เกี่ยวกับบั้งไฟนำนะครับ เพื่อมันครบทุกมิตินะครับ ครบทุกมิติ บ่มีนะพี่น้องเอ้ย เมือแล้ว เห็ดเผาะก็บ่เห็นนะครับ เห็ดเผาะที่ไปเก็บ ที่ผมเอาลงคลิปก่อนนะครับ มันอยู่ไกลนะครับ มันอยู่ไกลนะครับ ไปเก็บอยู่ตีนภูเขานะครับ ไปเก็บอยู่ตีนภูเขา ผมว่าจะถ่ายอยู่ ย้านบ่ทันหมู่ทันพวกนะครับ เดี๋ยวเราจะบ่ได้เห็ดนะครับ เลยบ่มีเวลาสิถ่ายทำคลิปมาให้พี่ๆ น้องๆ เบิ่ง ก็เลยได้ถ่ายแต่ตอนเอามาล้างนะครับ เห็ดมีหลายแบบนะครับ เอาละครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณหลายๆ นะครับ จากใจเอฟซีของนักล่าเห็ดแชนแนลทุกคนนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ แต่มีใจให้ก็อย่าลืมกดติดตามกับช่องนักล่าเห็ดแชนแนลนะครับ เราจะเดินไปด้วยกันนะครับ เราจะสู้ไปด้วยกันนะครับ และที่สำคัญนะครับ อีกบ่นานนะครับ ผมก็จะออกมาไลฟ์สดพบปะกับเพื่อนๆ น้องๆ พี่ๆ ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติลงเพียงแต่เท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ปูนปูน ไม่หมานเลย ไม่หมานเลย